มาที่เรื่องราวของคนในวงการบันเทิงกันสักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมแหมเมื่อวานนี้เป็นข่าวเกรียวกราวอันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายกับผู้ชาย
ใครอีกล่ะ เฮ้ยโลกนี้
ก่อนหน้านี้มีข่าวผู้ชายผู้หญิงนะ
เดี๋ยวนี้นะยุคนี้เนี่ยนะผู้ชายต้องออกมาปฏิเสธข่าวว่าไม่มีอะไรกันฉันไม่เข้าใจ
เมื่อวานนี้มันมีข่าวแพร่สะพัดไปในโลกโซเชียลบอกว่าคุณแม็กเดอะสตาร์แม็กเดอะสตาร์4แม็กเดอะสตาร์ปี4ปีที่แชมป์
เขาไม่ค่อยดังนะ
ปีที่ไม่ค่อยจริงๆเอาจริงๆนะไม่ค่อยมีชื่อไม่ค่อยดัง
คือป้าเนี่ยก็บ้าดาราพอสมควรนะ
เท่าไหร่ล่าสุดมีละครทางช่อง 8 ชิงรักหักสวาทคือมีข่าวบอกว่าคุณแม็กเนี่ย
อ๋อ มีรูปไหมจำหน้าไม่ได้
เดี๋ยวรูปขึ้นมาเลยมีข่าวว่าคุณแม็กเนี่ยไปกินกับคุณไก่ภาสิทธิ์
คนนี้คือไก่
อันนี้คุณไก่ภาสิทธิ์ผู้ประกาศข่าวทางช่อง 3
ที่นั่งกับคุณสรยุทธ์น่ะ
ใช
แล้วตอนนี้เขาไปจัดไอ้ช่องนี้ใช่ไหมล่ะ
่ ช่อง 3 SD นะฮะก็มีข่าวว่า2คนนี้ผู้ชาย2คนนี้กินกันคือจากข่าว
<gasps> เดี๋ยวเยาวชนดูอยู่กินเนี่ยความหมายคืออะไร
featuring Jingle Bell
<laughs> อ๋อ
ถ้าลึกๆคือไปปั๊มกัน
เอาคนนี้เหรอ
นี่คุณแม็กเดอะสตาร์นะฮะคือมีข่าวฉบับหนึ่งไปสัมภาษณ์คุณแม็กเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นเกย์กับกินกับใครอะไรมาคุณแม็กก็บอกว่าผมเนี่ยรู้จักกับพี่ไก่ภาสิทธิ์มาพักใหญ่แล้วเราไปเจอกันที่ฟิตเนสแห่งหนึ่งเขาเข้ามาทักทายก็เลยคุยกันเรื่อยๆคุยกันเป็นปีมีการแลกไลน์คุยกันฝ่ายคุณไก่เนี่ยชอบถามเรื่องสุขภาพส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นพี่น้องกันแล้วก็ให้พี่ไก่พูดเองดีกว่าไปถามพี่ไก่ดีกว่า
อ้าว นี่พูดอย่างนี้แปลว่ากำกึ่งกำกึ่งกำกวมกำกวมเอ๊ะเป็นมั้งไม่เป็นมั้ง
มัน ใช่ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่กินกันคุณบอกว่าคุณไม่เป็นคุณก็ฟันธงไปเลยเพราะคุณมาบอกว่าอ่ะส่วนเรื่องอื่นให้พี่ไก่พูดเองดีกว่าไปถามเขาดีกว่าเขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละไม่อยากพูดเยอะเพราะพี่เขาดังกว่าเดี๋ยวเขาจะเสียหายเอ้า พอข่าวอย่างนี้ออกมาเสร็จปุ๊บคนก็มาตีกระพือข่าวว่าแม็กออกมายอมรับแล้วว่าเป็นเกย์กินกับไก่ภาสิทธิ์ทำให้ตอนสายคุณไก่ภาสิทธิ์อดทนไม่ได้นะฮะต้องมีการแถลงข่าวผ่านอินสตาแกรมของตัวเองคุณไก่ภาสิทธิ์ก็ออกมาโพสต์อินสตาแกรมบอกว่าข่าวที่ออกมาเป็นข่าวตอนนี้ไม่เป็นความจริงนะฮะเป็นการเข้าใจผิดกันยอมรับว่ารู้จักกับแม็กเดอะสตาร์จริงแต่แค่รู้จักในฐานะที่แม็กเป็นนักแสดงคนหนึ่งแล้วเคยเจอกัน
เขาว่าไง
2-3 ครั้งในงานเท่านั้นไม่มีอะไรเกินเลยแล้วก็บอกนี้นะฮะบอกว่าไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าพี่น้องในวงการทีวี
อันนี้ก็จบข่าวสำหรับคุณภาสิทธิ์จบ
จบของ ใช่หลังจากนั้นพอคุณแม็กเดอะสตาร์เห็นคุณไก่ภาสิทธิ์โพสต์ข้อความอินสตาแกรมแบบนี้คุณแม็กก็โพสต์ข้อความอินสตาแกรมของตัวเองเหมือนกัน
อ้าว
คุณแม็กเดอะสตาร์ก็บอกว่านะฮะข่าวที่ออกมาเป็นความเข้าใจผิดกันผมขอพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เป็นอะไรกันตามที่ข่าวเขียนมาเป็นแค่คนรู้จักในวงการเท่านั้นอ้าวอะไรที่บอกว่าไลน์คุยกันเป็นปีแล้วคืออะไรอ่ะ
คืออันเนี้ยถ้าคนเป็น อยู่ในกลุ่มของพวกเขาจะรู้ความจริงตื้นลึกหนาบางอะไรกินอะไรไม่กินเราไม่รู้เรื่องหรอกค่ะแต่ว่า ถ้ามองแบบการประชาสัมพันธ์นะเค้ก คุณกำลังโปรโมตตัวเองหรือเปล่า
อันนั้นน่ะสินะฮะ
ฉันถามเพราะอย่างที่บอกถึงฉันจะบ้าดารานะฉันก็ไม่รู้จักอีตาคนนี้นะอยากดังเหรอน้องอันนี้ป้าถามลูกอยากดังใช่ป้า
นั่นน่ะสิฮะ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นป้าจอยหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งไปถามเขาบอกว่าสรุปแล้วแม็กเนี่ยเป็นเก้งกวางหรือเปล่าแม็กตอบว่าไงไหม ตอนนี้ไม่อนาคตไม่แน่
น้องคนนี้ต้องไปเรียนวิชาการสื่อสาร
<laughs> การตอบคำถาม
เพราะคุณแต่ละคำพูดของคุณเนี่ยไม่เกิดผลบวกกับคุณเลยนะจะบอกให้
ใช่แล้วพอแล้วก็มีคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่งไปสัมภาษณ์ถึงประเด็นตรงที่ว่าคุณบอกว่าตอนนี้คุณไม่ใช่เกย์อนาคตไม่แน่นี่คืออะไรเขาก็มาแก้ต่างบอกว่าที่ผมบอกอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ใช่อนาคตไม่แน่คือถ้าวันหนึ่งผมหกล้มสมองผมกระทบกระเทือนผมอาจจะเบลอเป็นเกย์ก็ได้เขาพูดแบบนี้แต่ตอนนี้
เออฉันรู้แล้วว่าทำไมตาคนนี้ไม่ดัง
ผมยืนยันว่าผมเป็นผู้ชาย 100% เขาบอกอย่างนี้
เออ
นะฮะแล้วก็มีข่าวว่าวันนี้เขาจะแถลงข่าว
แถลงอะไรอ่ะ
จะแถลงข่าว <laughs> จะแถลง
ฮะ
คุณ
มันไม่รู้จักจบอ่ะน้องคนนี้เขามีผู้จัดการไหม
แม็ก
เค้กไลน์ไปบอกผู้จัดการเขานะ
ไม่มีผู้จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ
บอกว่าหยุดเถอะ
ฮะ
ไม่ดีกับตัวเอง
เขาบอกเขาจะแถลงข่าวเลยคนก็สงสัยว่าจะแถลงเพื่ออะไรอ่ะถ้าการแถลงข่าวของคุณอ่ะมันจะยิ่งไม่จบ
คือแถลงข่าวนะเรารู้ว่าสังคมบันเทิงเนี่ยก็จะวิ่งกรูเข้าไปสัมภาษณ์
ใช่แล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์ไก่อีก
มันก็ยังไงปิงปองไปปิงปองมาอย่างนี้เหรอจ๊ะก็ไม่รู้
แต่ล่าสุดของล่าสุดบอกแล้วนะฮะยกเลิกแถลงข่าวแล้วเหตุผลคือไม่รู้จะตอบคำถามสื่อว่ายังไง
เอา สับสน ก็มันไม่มีมูลไงคือคนเราไม่มีข้อเท็จจริงจะเอาอะไรมาพูดนักหนา
ก็นั่นแหละ
เนี่ยแหละป้าจะบอกแค่นี้เอาไม่รู้เราแจกเสื้อดีกว่า
เอามา
น้องคนนี้ไม่เกิดหรอกเชื่อฉันเถอะ
ส่งข้อความมาพูดคุยข่าวกันนะฮะแล้วส่งมาที่
4240333
4240333 รับเสื้อ Nation TV 22 วันละ2ตัวนะฮะ
นี่ไงคนสงขลาก็อยากได้เสื้อใส่เบอร์ L ด้วยบอกมาแล้ว
<laughs> โอเคนะฮะสรุปเรื่องของคุณไก่ภาษีกับคุณแม่เขาก็ยืนยันแล้วเนาะ
เค้กมองไง
ให้เอาแบบ
เอาแบบตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาเหรอเอาตรงไปตรงมาคือถ้าคุณจะกินกันก็เรื่องของคุณไม่ต้องออกมาบอกสื่อแค่นั้นแหละส่วนคุณก็มีหน้าที่แค่บอกว่า ไก่เป็นพี่จบบอกแค่นี้ถ้าเกิดคุณสัมภาษณ์บอกว่าให้ไปถามคุณไก่ต่อแล้วก็อย่างเงี้ยมันยาวเพราะฉะนั้นอย่างที่ป้าจอยบอกคือไปเรียนวิชาสื่อสารมวลชนเพิ่มขึ้น
จะสอนให้ก็ได้มาเนี่ยฟรีด้วย
<laughs>
เอาให้แบบว่าพูดจาออกมาแล้วมีประโยชน์อะ
แต่ป้าต้องเข้าใจเดี๋ยวนี้เวลาศิลปินดาราต่างๆเวลากระแสเขา
ฮะ
drop ไปเนี่ยเขาจะต้องมีการตอบคำถามต่างๆนานาให้นักข่าวไปตามต่อการออกมาให้ข่าวแบบนี้แน่นอนถ้ามันยังเป็นข่าวต่อเนื่องอีเวนต์ตัวเขาก็จะมา
เขาต้องสร้างเรื่อง อ๋อเหรอ
นะฮะอ่ะ
เอาไหมเราเป็นข่าวกันบ้างไหมของแปลกสองคน
ไม่ มีใครอยากรู้ <laughs> จริงๆจริงๆแปลกแปลกสุดๆก็ไม่มีใครอยากรู้
เอาเหรอ เรียกว่าแปลกไง ไม่มีใครตามแถลงข่าวเราเหรอ
ไม่มีเลยนะฮะ